ความฝันอยู่ไม่ไกล อยู่ที่ใครจะบิดไปถึงก่อน รถเข้าใหม่มีมาให้ชม เปิดตัว TOYOTA COROLLA ALTIS ปี 2021 ดีไซน์เรียบหรู ดูสปอร์ตอย่างลงตัว เครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ 1,800 ซีซี 140 แรงม้า แม็กสวยจากโรงงาน ยางแน่นยี่ห้อดันลอปขอบ 17 ความพิเศษของคันนี้มี wireless charge ไม่มีสายชาร์จก็ชาร์จแบตได้ ลงมาเบรกมือไฟฟ้า กดแค่ปลายนิ้ว ด้านบน จอสัมผัสทัชสกรีน 12 นิ้ว เหมือนยกโทรทัศน์มาไว้ในรถ แอร์ออโต้สามารถปรับองศาได้ พวงมาลัยสามก้าน สั่งการด้วยเสียง จอเรือนไมล์ขนาด 7 นิ้ว เปลี่ยนเป็นสีแดงได้เมื่ออยู่ในโหมดสปอร์ต ไมล์แค่ 19,000 ปุ่มพุชสตาร์ท พร้อมกุญแจรีโมท ห้องผู้โดยสารข้างหลัง เบาะหนังดูพรีเมียม มีแอร์ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวร้อน ที่สำคัญ อย่าลืมรัดเข็มขัดด้วย เขาปรับจริงนะ ว่างนี้กฎหมายใหม่ออกมาแล้ว คันนี้ใหม่จริงไม่ได้ขี้ฮอก อย่ามัวรอช้า โปรโมชั่นหมด ช่วยไม่ได้นะ